ขอกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสมาชิกชุมชนช้างม่อยของเฮาทุกท่านทุกคนทุกหลังคาเรือนครับวันนี้ เป็นวันประเพณีปีใหม่เมืองหรือสงกรานต์นะครับ ครับวันนี้ ทางคณะกรรมการชุมชนเฮาก็จะได้มีการ จัดพิธีรดน้ำดำหัวผู้เฒ่าผู้แก่ผู้สูงอายุในชุมชนของเฮาเพื่อเป็นการเชิดชูผู้สูงอายุ ที่มีพระคุณต่อชุมชนของเฮานะครับ เพื่อเป็นการส่งเสริมสถาบันครอบครัวในชุมชนของเฮาให้มีความแน่นแฟ้นยิ่งๆขึ้นไปครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับในในช่วงเช้าก็จะได้มีการเดินไปเยี่ยมคารวะ ผู้เฒ่าผู้แก่และดำหัวนะ ในชุมชนของเฮานะครับ ตามบ้านนะครับเพราะว่าบางทีเปิ้นมาบ่ได้นะครับอันนี้เราก็ต้องไปคารวะเปิ้นถึงบ้านนะครับเนาะ ครับส่วนในช่วงเย็นก็จะมีการจัดงานที่ลานกิจกรรมของชุมชนช้างม่อย ข้างๆคลองแม่ข่านะครับ เฮาก็ช่วงนี้เฮาก็ได้รับเกียรติจากทางเทศบาลนครเชียงใหม่ เปิ้นก็มี จะมานะครับดำหัวผู้เฒ่าผู้แก่ ในชุมชนของเฮาตัวเองนะครับจึงขอเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องสมาชิกของชุมชนเฮาได้เข้ามาร่วมกิจกรรมด้วยกันนักๆหลายๆคนนะครับ ช่วงแมลงเมื่อเช้านะครับตามกิจกรรมที่เราได้ประชาสัมพันธ์ไปตะกี้นะครับ
ต่อด้วย ลองปั้นนะครับ พร้อมทีมสอทั้งหมดนะครับ วันนี้ก็คือถือถือว่าได้เกียรติมากที่มาเป็นมาร่วมพิธีวันนี้คือมา รดรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ของชุมชนช้างม่อยนะครับ เลยมาขอพรกับทุกท่านด้วยครับผมผู้สูงอายุนะครับผม ขอบคุณพ่อนะครับ อายุมั่นขวัญยืนมีความสุขมากๆแล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะครับครับผม อ่า อันนี้ตัวแทนท่านนายกนะครับ มาพร้อมทีมสอทอขอให้แม่อายุมั่นขวัญยืนสุขภาพแข็งแรงอยู่กับผม
เอามา ฮะ ว่าหลายคนไม่เป็นเนี่ย
มากครับ
เรื่องของการรดน้ำดำหัว ผู้สูงอายุเนี่ยยังเป็นรูปแบบที่เหมือนเดิมนะครับ ใช้คำมีส้มปล่อยหดมือนะครับแทะใส่หัว คนเฒ่าก็มาปั่นปอนอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ดีงามที่เราต้องสืบทอดกันต่อไปนะครับ
ท่านจะได้
มีแต่เงินทองไหลมาเทมาลูกหลานเยอะๆนะครับครับ
เอา เอากลับ เออท่านจะ
สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองอายุมั่นขวัญยืนนะครับผม ขอบคุณมากนะครับ แม่มั่นขวัญยืนมีความสุขมากๆนะครับ แม่ขอบคุณครับขอพรแม่ไหมครับ
ฮะ
ขอบคุณครับแม่ วันนี้ดีมากครับได้มาชุมชนช้างม่อยนะครับนำหัวผู้หลักผู้ใหญ่ขอให้แม่อายุมั่นขวัญยืนสุขภาพแข็งแรงนะครับ แม่ ครับผม เป็นกับพ่อครับ
ครับผม
ขอให้พ่อนะครับ อายุมั่นขวัญยืนสุขภาพแข็งแรง
เช่นกัน ศัตรูขอให้หายไปมีแต่มิตรเข้ามาในกลุ่มของเรา
ครับผมขอบคุณมากครับพ่อขอบคุณครับ
ที่ผมจะปันป้อนไปเลยมันเป็น เพื่อนเขาว่าครอบจักรวาลครับ อ่าเชิญครับปอนนะครับ
อ่าปันปอน
สัพพะพุทธานุภาเวนะสัพพะธัมมานุภาเวนะสัพพะสังฆานุภาเวนะ พุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังปิณังรัตนานังอนุภาเวนะ จตุราสีติสหัสสะธัมมขันธานุภาเวนะปิตะกัตยานุภาเวนะจินนะสาวกานุภาเวนะสัพเพเตโรคาสัพเพเตภยาสัพเพเตอันตรายาสัพเพเตอุปัทวาสัพเพเตทุนิมิตาสัพเพเตอวมังคลาวินัสตุอายุวัฏโกธนาวัฏโกสิริวัฏโกยะสวัฏโกภะระวัฏโกวันนวัฏโกสุขวัฏโกโหตุสัพพตา ทุกขโลคะภยะเวลาโสกาสตุจุวจุปัทวา อเนกาอันตรยาปิเวนัสตุจะเตชะสาใจยะสิทธิธนังลาพังโสถีภคยังสุขังพลังสิริอายุจวโน จะโพคังวุฒีจยสวาสัตวสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเต สัพพิติโยวิวัสตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีกายุโกภวะอภิวาทานสีลิสริจังพุทธาปจายิโนจัตตาโลธัมมาวัฏันติอายุวโนสุขังพลัง
อย่างก็เซ็ตก่อนเซ็ตก่อน สาธุ
นะครับก็ยังมีผู้สูงอายุ ที่เปิ้นมาบ่ได้ เฮาก็ได้ เอาของหมู่นี้ ฝากไปดำหัวเปิ้นนะครับ สำหรับเมื่อแรงนี้วันนี้กิจกรรมของเราก็เรียบร้อยแล้วนะครับก่อนอื่นก็ขอกราบ ขอบพระคุณกับ พ่อแม่พี่น้อง สมาชิกชุมชนเฮา แล้วก็ หลายๆท่านนะครับที่เอาของกินของตาเออเอาของกินของว่ามาหอมนะครับ ปีงอนไอ้ปุ๊นะครับกะฮื้อน้องปิงเอาส้มมานะครับ ป้าโจ๊กก็เอา ส้มโอเนอะนะครับแกะมาเรียบร้อย คนเฒ่าก็ต้องเจียวมาบลืน นะครับป้าโจ๊กก็เอามีมานะครับมีแถวอย่างกล้วยไข่นะครับ มีดามงกล้วยไข่นะครับแล้วก็ขนมจ๊อกหรือขนมเทียนนะครับ ขนมเทียนของไผ่ ป้าโจ๊แถนนะครับอันนี้ก็กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงก็ขอให้ท่านให้อยู่ดีสบายนะครับอายุมั่นขวัญยืนอยู่เพื่อเป็นร่มโพร่มไทรกับลูกกับหลาน ตลอดไปนะครับ สำหรับวันนี้รบกวนเสียงตามสายกับพ่อแม่พี่น้องสมาชิกของชุมชนเฮาเพียงเท่านี้สวัสดีครับ
จ๊างม่อยก้อยก้อยงามเจ้า